สวัสดีครับ อันนี้ก็ เป็น กบยางที่ทำ เงา นะครับ ทำเงาด้วย น้ำยาทำเงาของนอกนะครับ อันนี้ผมชุบไปทั้งตัวเลยนะครับ งานที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะ เงานะครับ ก็อันนี้ทิ้งไว้ประมาณสัก ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็แตะได้นะครับ แตะได้ไม่เลอะมือนะครับ นี่ฮะสังเกตตรงจุดดำๆนะครับ ใช้มือลูบก็ไม่ออกนะครับ อันนี้เป็นใต้ท้อง นะครับ ก็สำหรับ ผู้ผลิตท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ น้ำยาทำเงานะครับ เราก็มีจำหน่ายอยู่2เกรดหลักๆนะครับเป็นของไทยและของนอกนะครับ ตัวนี้เป็นของนอกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะถาวรนะครับ ติดทน นะครับ สีก็จะสด สดตลอดนะฮะ จากสีปกติเนี่ยสีเขียวเนี่ยมันจะต้องซีดกว่านี้นิดนึงนะครับ เนื่องด้วยโดนอากาศโดน ฝุ่นโดนอะไรเนี่ยมันจะซีดกว่านี้นิดนึงนะครับแต่เมื่อเราเคลือบ เงาไปแล้วเนี่ย งานก็ เงาขึ้นนะครับ สีก็ ดูสดนะครับ ก็เพิ่มมูลค่าให้กับชิ้นงานแล้วก็ สะดุดตานะครับ ร้านค้าเห็นนะครับลูกค้าเห็นนี่ น่าจะชอบแล้วก็น่าถูกใจครับก็สำหรับผู้ผลิตท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อกันมาได้นะครับที่เฟซนำโชคนาคแย้มนะครับ เราจำหน่ายสินค้านะครับตามคุณภาพนะครับตามงานนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ อุดหนุนกันแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ